นะครับ ประกอบ norinco นะครับ โครงส่วนล่างนะครับ ให้ใส่นี้ตัวแหนบนี่ก่อนนะครับ วิธีใส่นะครับ ก็วางไปนี่ครับ มันจะมีไอ้นะครับเหล็กของมันนะครับ ใส่นะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลย ให้ลงร่องเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ ที่สองใส่ไกปืนนะครับ ไกปืนก็วางไปอย่างนี้นะครับ แล้วไกเอาให้เข้าร่องมัน เสร็จแล้วก็ดันขึ้นไปอย่างนี้มันก็จะอยู่นะครับ เสร็จแล้วชุดด้านไกนะครับ ใส่ลงไปเลย จะลงล็อกของมันอย่างนี้ เสร็จแล้วนี่คือเทคนิคนะครับ ให้ใส่ประกับนี่ก่อน ทำไมต้องใส่ประกับ เดี๋ยวจะมีคำตอบครับ เสร็จแล้วก็หมุน เสร็จแล้วใส่ตัวนี้นะครับ มันจะเหมือนว่าไอ้ที่ช่องแมกกาซีน ถ้าสมมุติเราไม่ใส่ใช่ไหมโทษนะ นี่ครับ แม็กมันจะไม่อยู่เนาะ นี่เราก็ใส่ไปนะครับ ทำไมต้องใส่ประกับก่อน เพราะว่าเราพอใส่เราสลักนี้ใส่สลักนี้ไม่ให้มันร่วงนะครับ มันจะอยู่สลักก็จะไม่ร่วง ถ้าไม่ใส่เนี่ยสลักร่วง ทึบใส่แมกกาซีนได้นะครับแมกกาซีนก็จะเข้าร่องของมันนะครับ norinco นะครับ เทคนิคนะครับก็คือไอ้ส่วนที่เป็นลาดๆเนี่ยมันอยู่ข้างบนนะครับ ใส่เข้าไปให้ลงล็อกการประกอบนะครับ ประกอบปืนถอดปืนจำไว้นะครับ อย่าฝืนปืนเนี่ยต้องดันให้สุดนะ ไม่งั้นใส่ไม่ได้นะครับเสร็จแล้ววางไปเนี่ยจะลงร่องพอดีนะครับนี่เกือบร่วงเสร็จแล้วนะครับ ก็ดันเคี่ยวมันนี่หมุนโอเคอยู่นะครับโครงล่างเสร็จแล้วต่อไปโครงปืนส่วนบนนะครับเสือสไลด์นะครับ แรกนะครับ ใส่ลำกล้องวิธีใส่นะครับ ใส่จากปากกระบอกปืนพับตรงเตงลงนะครับแล้วก็สอดเข้าไปนี้เสร็จแล้วนะครับ ใส่ไกลอดเฮ้ยโทษทีครับ ใส่นี่ก่อนใส่บุชนะครับ ใส่นี่ครับเอาด้านเนี้ยขึ้นข้างบน ใส่เสร็จแล้วหมุนป้าบเดี๋ยวมันจะเข้าเป็นรูปแบบนี้ เสร็จแล้วใส่ไกลอดผมเอานิ้วออกใส่ไกลอดนี่จะยากนิดนึงนะครับให้ดันเข้าไปค่อยๆนะครับค่อยๆดันเข้าไปแล้วใส่ลงร่องของมันนะครับ เห็นไหมมันไม่ลงมัน นี่ครับเอาด้านนี้นะที่เป็นเว้าๆเนี่ยอยู่ข้างล่าง เอ้ย ใส่ ขึ้นข้างบนอย่างนี้ ใส่ข้างล่างก็แล้ว เสร็จแล้วเอาวางมันจะลงร่องกันอย่างนี้นะครับเสร็จแล้ว วิธีประกอบให้เราจับตรงนี้ไว้สไลด์ไม่ให้มันไอสปริงไม่ให้มันเด้ง เสร็จแล้วโครงปืนส่วนล่างมา เสียบเข้าไป กึ๊บอย่างนี้ จากนั้น ให้เราใส่สลักนะครับง่ายๆก็ใส่สลักลงไปก่อนเสร็จแล้วกำอย่างนี้ถอยหลังนิดนึง นะครับแล้วก็กดลงไป ทำไมไม่เข้าเนาะ ทีนะครับ นี่ให้มันมีรูนะครับไม่ โทษนะครับผมของ้านกก่อน ใส่จะได้ใส่ง่ายๆ ได้ละ นะมันจะได้มันจะลงล็อกของมันปุ๊บ เสร็จแล้วแนบ นี่นะครับ แล้วก็ดันเบาๆเบาๆเข้านะครับแนบ ครับเสร็จแล้วเช็คระบบ โอเค ทำงานได้ดี นะครับ เรียบร้อยครับ norinco 213B ประกอบเสร็จเรียบร้อย นะครับ